มันแพงทุกอย่างเลยตอนนี้อย่างที่เห็นด้านหลังเราเนี่ยฮะหมูไก่ไข่แพง
ครับ ครับ
เมื่อกี้หมูไปแล้วใช่ไหมมาดูไข่ไก่กันหน่อยฮะเพราะว่าผู้ค้าไข่ไก่เนี่ยคาดการณ์ว่าเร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 า
ครับ
ต้องบริโภคไข่แพงไปอีกอีกอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะฮะแม้ว่าเจ้ากระทรวงจะสั่งเบรกแล้วเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันมีการกักตุนไข่ไก่เบอร์เล็กของบางบริษัท
ครับ
เพื่อเอามาขายตัดราคานะครับติดตามเรื่องราวนี้นะครับในช่วงเที่ยงเปิดประเด็นกับคุณอนุศักดิ์ภูมิเทศครับ
ก้าวเข้าสู่ปีเสือที่หลายคนแทบไม่กล้าเข้าตลาดสดเพราะราคาเนื้อสัตว์แห่ขึ้นราคาต่อเนื่องทั้งเนื้อหมูราคาทะยานสองร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อไก่ราคาปรับขึ้นมาเป็นแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมล่าสุดไข่ไก่คละหน้าฟาร์มแพงขึ้นอีกแผงละหกบาท ทีมข่าวเที่ยงเปิดประเด็นลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มไก่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราทราบถึงสาเหตุที่ต้องปรับราคาหน้าฟาร์มว่าเป็นเพราะอาหารสัตว์แพงต่อเนื่องนานสองปีแล้วตอนนี้ผู้เลี้ยงไก่ไข่แบกรับภาระต้นทุนไม่ไหวต้องตัดสินใจปรับราคาขึ้นเพื่อความอยู่รอดไม่ได้ฉวยโอกาสซ้ำเติมประชาชน ขณะที่นายกสมาคมผู้ค้าไข่ไทยยืนยันว่าที่ไข่ไก่แพงขึ้นไม่ได้ปรับราคาตามหมูแต่เป็นเพราะต้นทุนอาหารสัตว์หากผู้เลี้ยงไก่ไข่ไม่ปรับราคาขึ้นก็อยู่ไม่ได้ประเมินว่าประชาชนต้องซื้อไข่แพงนานหนึ่งเดือนจนผ่านพ้นช่วงเทศกาลตรุษจีนไปแล้วแม้ว่ารัฐมนตรีพาณิชย์จะสั่งห้ามขึ้นราคาแต่ราคาหน้าฟาร์มที่ปรับขึ้นนั้นก็ไม่เกินเพดานที่กรมการค้าภายในกำหนดไว้คือฟองละสามบาทจึงไม่น่ามีผลกระทบมากนัก
ปัจจัยหลักเลยเนี่ยอยู่ที่ต้นทุนของอาหารสัตว์ ปรับตัวขึ้นมาอีกยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมถ้าเกิดเขาไม่มีการปรับราคา เขาเองก็อยู่ไม่ได้แต่มีการตัดลงมาแค่สองบาทยี่สิบ หรือหกสิบหกบาทต่อแผง ซึ่งซึ่งมันมีให้เราเห็นเขาก็ได้เปรียบ กว่าคนอื่นเพราะงั้นเองเขาจะทำอะไรก็ได้ ใช่มันไม่โอเคมันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมสำหรับ รายย่อย
นายกสมาคมผู้ค้าไข่ไทยยังยอมรับอีกว่าปัจจุบันไข่ไก่เบอร์ใหญ่ยังมีล้นตลาดแต่ผิดปกติที่ไข่ไก่เบอร์เล็กอย่างเบอร์สามและเบอร์สี่จำนวนมากหายไปจากวงจรอย่างมีนัยยะกระทั่งมารู้ว่ามีบริษัทบางแห่งเก็บตุนไข่ไก่เบอร์เล็กไว้เป็นจำนวนมากเพื่อนำมาขายตัดราคาในช่วงที่ไข่ไก่มีราคาสูงถือว่าเป็นการเอาเปรียบผู้เลี้ยงไก่ไข่รายเล็ก
ถ้าเกิดว่า ราคาอาหารพุ่งไปเรื่อยๆโดยไม่หยุด ราคาไข่ต่อฟองจะไปอยู่ตรงไหนในขณะที่ราคาอาหารมันสวนทางขึ้นมาเรื่อยๆจะคุมคุมอยู่ไหมในราคาสามบาทหรือว่าโอเคเปิดให้ทะลุสามบาท ภาคประชาชนล่ะผู้บริโภคล่ะ เพราะฉะนั้นเองวิธีแก้ที่ดีที่สุดคือ หยุดอาหารให้ได้ หยุดราคาอาหารให้ได้ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง
หากย้อนกลับไป หก เดือนก็จะเห็นนะครับว่าราคาของไข่ไก่คละหน้าฟาร์มผันผวนมากพอสมควร มีการปรับลดราคา สอง ครั้ง ปรับขึ้นราคา ห้า ครั้งนะครับ ต่ำที่สุดอยู่ที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์และสูงที่สุดก็คือ สาม บาทในตอนนี้ ซึ่งเป็นราคาที่ชนเพดานของกรมการค้าภายในนะครับ ซึ่งเกิดคำถามนะครับว่าในเมื่อหน่วยงานสามารถควบคุมราคาไข่ไก่ได้ แล้วสามารถควบคุมราคาของอาหารสัตว์ที่เป็นต้นทุนได้หรือไม่ครับ หากภาครัฐไม่สามารถควบคุมราคาอาหารสัตว์ ต้นทุนของผู้เลี้ยงไก่ไข่จะเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆ และอีกประเด็นที่น่าจับตามองคือกรมการค้าภายในจะขยายเพดานราคาไข่ไก่หรือไม่ หากไม่ขยายเพดานราคาเชื่อว่าผู้เลี้ยงไก่ไข่หลายรายต้องอำลาจากวงการ เพราะแบกรับต้นทุนไม่ไหว อนุศักดิ์ภูมิเทศ เที่ยงเปิดประเด็น รายงาน
นี่ฮะคือมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้ของเนี่ยมันราคาแพงขึ้นตอนนี้เจ้ากระทรวงพาณิชย์ผมว่างานหนักแล้วนะ
ครับ
หลายชนิดเหลือเกินนะ
ใช่ใช่
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ